ยอดเพลงมันจะดังครับ
บันทึกแล้ว
จังไรจริงๆเลย
คนจะดังครับเอาอะไรชุดไม่อยู่ครับ
มาถ่ายทำ เอ็ม วี กันครับ แล้วทีนี้รถน้ำมันหมด
กลางภูเขาครับผม
จะตายหากัน
ผมต้องนั่งรถไปจ้างมอเตอร์ไซค์ไปในเมืองบุรีรัมย์ครับ
เต็มแกลลอนนะ เต็มแกลลอน
สิบ สิบโลฮะ
น้ำมันเต็มแกลลอน เทหมด เอาให้หมด เอาให้หมด ไม่หมดก็ดูดด้วย
หาไหมครับ
เอ
<laughs>
อ
โอ้ โอ้ เราได้ถังพอดีละนี่ติดรถซื้อติดรถ
นี่คืออุปกรณ์ คืออุปกรณ์
นี่คือต่อชีวิตเราฮะสิบกว่ากิโลครับผมไปกลับบุรีรัมย์ครับ
นี่คืออุปกรณ์นะ
เออพระเจ้า
อ่าปิดฝา
นี่ติดรถไปด้วย
เออ ติดรถไปด้วย
นี่ก็ทิ้งไปเถอะนั่นนี่ไม้เอาไหนก็ได้
เฮ้ย ไม้ เอาเสียบไปด้วย เผื่อหาที่เสียบ นี่ฮะ ทำ ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่าง เป็นทั้งช่างกล้อง ทั้งคนเติมให้ครับ เป็นทุกอย่างครับ
เด็กปั๊ม
มีอย่างเดียวที่เป็นไม่ได้คือเป็นอย่างเดียวคือไม่ได้คือไม่ได้เป็นตัวตัวเอง
เดี๋ยว เอ่อ เอ็ม วี ต่อไปผมเล่นเป็นพระเอกครับ
โอเคถูกต้อง
เปลี่ยนกันบ้างครับ หน้าเก่าเบื่อแล้ว <laughs> ไปขึ้นรถ
บันทึกไงวะ
ฮะ
มันยังวิ่งอยู่เลย
อยู่ครับอยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิม